มื้อนี้ก็กั้นห้องตรงนี้แล้วนะคะ ยังบ่แล้วจ้า เดี๋ยว นี่นะคะ มื้อนี้ช่างมาผู้เดียวเด้อจ้านี่ เฮ็ดผู้เดียว มื้อนี้ก็ได้บันไดมาจ้า นี่ ช่างก็ใส่ตรงเป็นประตูนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่พวกนางนอนเนาะ นอนประจำห้องนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นบันไดขึ้นชั้น 3 นะคะ ชั้นใต้หลังคาจ้า จะบอกว่าอ้ายจะกลับมาจากสกอตแลนด์นะ คือแบบ โอ้ ผิดหวังมากเลยจ้า เพราะว่าช่างใส่บ่ถึกอันนะคะ ช่างใส่ติด ใส่เสาตัวนี้ ชนกับตรงนี้นะจ้า ก็เลยบอกว่ามันบ่แม่น มันบ่ถูกต้องแนวนี้เนาะ อ้ายก็บอกว่าบ่ให้มันชน เพราะว่าที่จริงแล้วก็บอกให้ช่างเอาไม้ตัวนี้นะ ติดกับไม้ที่ยึดคานตรงนี้นะคะ ให้ยึดคานตรงนี้ให้ติดกัน บัดนี้เพราะว่าจะใส่อันราวบันไดตรงนี้นะจ๊ะ จะได้ให้มันมีพื้นที่จับราวบันไดตรงนี้นะคะ บัดนี้ช่างเขาใส่ชนมาทางนี้จ้ะ เลยได้แก้งานใหญ่เลยจ้ะ ช่างก็ได้ต้องแก้หยับออกไปนะคะ อ้ายก็บอกแล้วว่าให้เอาไม้ตัวนี้นะติดกับตัวนี้นะคะ พออ้ายมาฮอด พออ้ายมาเบิ่งงาน นางลืมถ่ายคลิปจ้ะทุกคนตอนนั้น ตอนอ้ายมาเบิ่งนะ ไม้ตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้จ้ะ ตรงนี้จะ เขาจะเอาไม้เส้นน้อยๆ แหมค่ะทุกคน จักช่างคิดอีหยังอยู่ นางก็บ่เข้าใจเนาะ เหมือนรีบเร่งกับแฟนไปหาแฟนสาวประมาณนี้นะ แฟนไม่สบายอะไรประมาณนี้แหละ ก็เอาเส้นไม้มายึดติดเส้นนี้ แล้วก็เอานี้มาแปะอีกข้างหนึ่ง โอ้ย อ้ายละปวดหัวเนาะ สามีก็เลยแบบว่า โอ้ คุณคิดอะไรของคุณอยู่ <laughs> โอ้ นั่นแหละค่ะทุกคน จ้ะ วันนี้ช่างก็เลยมาเปลี่ยน ก็เลยใส่ เอาไม้ตัวนี้ เอาให้มันชนกับแผ่นไม้คานตรงนี้นะจ๊ะ เพื่อจะให้มันมีช่องว่างระหว่างนี้ เพราะว่าอนาคตก็คือเราจะใส่ราวบันไดเนาะ ใส่ราวบันไดก็จะเวลาจับราวบันไดอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ชนกับกำแพงตรงนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ งานใหญ่จ้ะทุกคน ช่างไม่รู้คิดอะไร สงสัยเหม่อลอยไปหาแฟนมั้งเนาะ นี่ อันนี้นางก็ได้ราวบันไดตรงนี้มานะจ๊ะ แล้วก็ช่างสายไฟก็มาเดินสายไฟเรียบร้อยจ้ะ เหลืออีกห้องหนึ่ง เหลืออีกห้อง เหลืออีกสองห้อง เหลืออีกไปอีกห้อง ห้องนอนเล็ก ห้องนอนสาม แล้วก็ห้องนอนสอง ข้างล่างนะคะ หมายถึงข้างล่าง เขากำลังเดินสายไฟไปตรงนู้น แล้วก็นี่ช่างไม้ก็มาแก้งานตรงนี้ด้วย ลืมชิ้นไม้อันนั้นไว้ข้างล่าง ก็ต้องตัดชิ้นไม้ตรงนั้นออก โอ้ย จักช่างเขาคิดอะไรนะคะทุกคน เหม่อลอยไปหาสาวๆ แน่เลย สิ่งที่ได้มาใหม่ก็คือ อันนี้จ้ะ หน้าต่างนะคะ ตัวนี้นะ ใส่เลสเข้าไป จักเขาเอิ้นว่าหยังนะคะทุกคน นี่ช่างหลังคาก็ยังทำงานอยู่ เพราะว่ายังไม่เสร็จนะ ใส่กระเบื้องหลังคาเนาะ แล้วก็มีช่างตัวนี้มาจ้ะ ช่างเลสนี่มา ใส่ตรงกันหน้าต่างนี่นะคะ นางไม่ได้ถ่ายข้างนอกค่ะทุกคน นางไม่ได้ขึ้นไปข้างบน อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนสอง ห้องนอนสามจ้ะ จักสองจักสามนะคะทุกคนจ้ะ ห้องก็ประมาณนี้เนาะ ห้องบ่ใหญ่มากนะ ห้องบ่ใหญ่ กะว่าจะใส่เตียงสองชั้น ห้องนี้นะ กะใส่เตียงที่แบบว่าให้สำหรับเด็กนอนอะไรประมาณนี้เนาะ เผื่อลูกหลานมานะคะทุกคน ก็เลยรื้อเอาพื้นออกนะจ๊ะ รื้อเอาพื้นออกแล้วก็ช่างไฟฟ้าเขาก็จะมาเจาะไฟลงไปข้างล่างนะคะ คือจะเดินไฟข้างล่างนะจ๊ะ นั่นแหละ ไปจ้ะทุกคน พวกนั้นก็จะเก็บอุปกรณ์ไว้ อันนั้นก็ทำผิดพลาด ช่างไม้ก็ต้องมาแก้นะเหมือนกันนะคะ ตรงนั้น นี่ก็เอาอุปกรณ์กีฬาอ้ายไว้นี่ ไปจ้าทุกคน ไปกินข้าวกันจ้ะ ขนของพวกนั้นก็ขน จักอีหยังแหน่เป็นอีหยังจ้าทุกคนจ้า เต็มเลย นี่ช่างไม้แบบนี้ก็ได้มาแก้ตรงนี้นะ วัดไม่ถูกจุด แต่แกก็ทำเร็วมากค่ะทุกคน ทำเร็วมาก ของนางเยอะมากค่ะทุกคน เขาเจ้าใส่ต่อสายไฟนะคะ สายไฟ เจาะเป็นรูเลยจ้ะ ใส่เป็นรู เดินสายไฟจ้ะ ใต้พื้นนี้ นี่ก็ข้าวแลงวันนี้นะคะทุกคน แก๊สนางเหมิดจ้ะ ก็เลยได้ย่างอยู่ในบ้านนะคะทุกคน ย่างอยู่ในเตาอบนะ บ่ได้ไปบาร์บีคิวข้างนอกนะคะ สลัด มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำนางค่ะทุกคนจ้า